เอาสวัสดีค่ะทุกท่านที่เข้ามาอยู่กับน้องแคทกันนะคะ วันนี้มี FC คนหนึ่งมาบอกว่าพี่คะ เราจะทำยังไงถึงจะได้โทก้าโวก้าเนี่ย แบบที่แบบว่า <laughs> ซื้อบ้านได้บ้านฟรี ได้ตัวละคร 30 ตัวฟรีนะคะ หรือได้ชุดฟรี ถ้าใครอยากรู้ต้องมาดูคลิปนี้ แต่อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ก่อนที่จะเข้าไปชมกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม ถ้าจะมีใครมา add เราในถ้าจะมีใครมา add น้องแคทใน Roblox นะคะ ก็พิมพ์คำว่าขอ add ได้ไหมแล้วเดี๋ยวเราจะมาสอนค่ะทุกคนสอนว่าวิธีการ add ยังไง อย่างแรกเลยค่ะ ให้ทุกคนกดเข้ามา เอ้ยกดเข้าให้ทุกคนเนี่ยกดเข้ามาที่ Google หลังจากที่ทุกคนกด Google ใช่ไหมทุกคน ทุกคนก็กดคำว่า P L นะ P L A นี่ทุกคนจะเจอคำว่า Play More เนี่ย Play ไม่รู้ Play Mod อ่ะ Play Mod Mod นี่ที่กด Play Mod นะถ้าทุก อ่ะแต่ถ้าทุกคนไม่เห็นใช่ไหมทุกคนก็พิมพ์ว่า Play แล้วทุกคนจะไปเจอคำว่า Play Mod และทุกคนกดคำว่า Play Mod เข้าไปนะทุกคนหลังจากนั้นทุกคนก็กดอันแรก อันแรกเลยนะ พอกดอันแรกเสร็จแล้ว ทุกคนก็รอนะ มันจะเป็นลิงก์อย่างนี้นะ แต่ว่า ตอนนี้แล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้นะคะ เราก็ จะได้ออกมาเป็นแอปเลยเนาะ แป๊บนึงนะคะทุกคน แล้วทุกคนก็จะได้ออกมาเป็นโทก้านะ ทุกคนก็จะได้ออกมาเป็นโทก้าโวก้าแบบของฟรีเลยเนาะ แต่เขาบอกอะไรหน่อยนะ คนที่ใช้ iPhone หรืออะไรที่มาดูคลิปเราก็ขอเสียใจกันด้วยนะคะ เพราะว่า เขาเนี่ยยังไม่ได้ปรับปรุงที่จะให้ใช้ Play More นะคะ ใน iPhone เนาะ ในคนที่ใช้ iPhone นะคะสำหรับโทรศัพท์ Samsung นะคะทุกคน Samsung นะ แต่ Android ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่รู้แค่ว่าพวกโทรศัพท์ Samsung น่าจะใช้ได้ หรือไม่ก็น่าจะ Android ที่ใช้ได้ด้วย สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย